เอสวัสดีค่ะ คลิปที่ 2 ของวันนี้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เคยติดตามปูมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะคะ เมื่อกลางปีที่แล้วเอาช่วงแรกปูก็เล่น Socialcam มาเรื่อยๆใช่ไหมจนกลางปีที่แล้วปูได้ทำแบรนด์ขึ้นมาคือแบรนด์ White Perfect Skin ปูก็ออก Socialcam บอกมาตลอดเลยนะคะ ว่าครีมของปูเนี่ยมีอย.คุมทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการจดชื่อเป็น White Perfect Skin จนวันนี้ค่ะ เกือบปีแล้วนะคะ เกือบปีที่เรารอคอย ได้มาแล้วครบแล้วนะคะ ก็ยังไงก็สอบถามกันได้ที่ตัวแทนหรือว่าจะสอบถามที่ปู้ก็ได้นะคะ คือเราไม่มีเส้นสายในอย.ไม่มีคนวิ่งเต้นให้ไม่มี คือเราทำกันเองแบรนด์ปู้กับออยเนี่ยก็คือเราทำเราตั้งใจทำกับมือเลย แล้วเราก็ไม่ได้พึ่งใครเราทำกันเองวิ่งกันเองนะคะจนสุดท้ายก็คือได้มา ก็หายเหนื่อยค่ะ แล้วเราก็แบบอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราพูดจริงเราพูดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วอะ แต่ปีที่แล้วพูดมาเรื่อยๆว่ารอหน่อยนะรอหน่อยนะจนในที่สุดก็คือครบทุกตัว เฮ้ยหายเหนื่อยเลยค่ะ แล้วก็ครีมนะคะ ปลอดภัยทุกตัวนะคะ ไม่มีสารประหลอดไม่มีสารไฮโดรควิโนนไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ ปู้ใช้มาตลอดตั้งแต่ปู้ตอนท้องเลย ก่อนท้อง ก่อนท้องเดือนหนึ่งแล้วก็ท้องดำเนินการท้องมาเรื่อยๆ จนท้องโตคลอดน้องนเพชรออกมาน้องนเพชร7 เดือนทุกวันนี้ปู้ยังใช้อยู่นะคะ ก็ใช้เองจริงค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อนะ ก็อยากให้ลอง ใช้ความรู้สึก มันคงต้องใช้ความรู้สึกอย่างเดียวแหละเนาะว่าปู้พูดจริงหรือเปล่า ก็ปู้ก็ไม่ได้มีใครมาจ้างหรือว่าจะต้องแบบ มีใครมาจ้างหรือว่าไม่ได้เป็นดาราหรือว่าไม่ได้เป็นทำงานในวงการบันเทิงให้ทุกคนมาแบบ ไม่ได้มีเครดิตในตัวเองที่จะการันตีให้ทุกคนเชื่อในคำพูดของปู้นะคะ สิ่งที่ปู้พูดออกไปจากความรู้สึกแล้วก็ออก Socialcam เนี่ยก็คือออกมาจาก
น้ำนมถั่วเหลือง
ใจจริงๆ ก็อยากให้คนแบบให้ทุกคนที่ดูก็ใช้ sense ใช้วิจารณญาณใช้ความรู้สึกเอาแล้วกันเนาะบอกได้แค่นี้ค่ะว่าปู้กับพี่ออยใช้เองจริงทุกตัว ยกเว้นกูต้าปู้อะยกเว้นกูต้าปู้ยังกินไม่ได้เพราะว่ากูต้าเนี่ย กูต้าท้องเขาห้ามกินนะคะ แล้วก็ตอนท้องคลอดน้องออกมาก็ยังให้นมน้องอยู่ก็เลยยังกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าคนรอบข้างปู้กินหมดเลย ก็พิสูจน์แล้วก็คือดีเหมือนกัน ดีจริง ดีเหมือนครีมเลย กินแล้วขาววันละเม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วก็
ฟรีบริการบำรุงรักษา
ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คือ
ขับได้แล้ววัน
บอกแค่นี้แหละเนาะ แล้วถ้าใครสนใจเกี่ยวกับครีมนะคะ ก็เข้าไปที่ www.whiteperfectskin.com นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ส่งแอนบินไปเรียนต่อ